แอร์หัวท้อง
ได้กินหรือยังครับ
ยังเลยเนี่ยคือแบบแม่ง
มันเสียป่ะเคาะดูดิ
เขายังไม่โทรมาด้วยแม่งตักยาก
มันไม่พุ่งหรอก อร่อยอร่อยอร่อยยังไง
อร่อยมาก ถามอีกนะมึง
คิดว่าวันนี้เราจะเที่ยวได้คุ้มค่าไหมครับ
ก็ต้องรอดูหลังงาน เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะคะว่าวันนี้คุ้มค่าหรือเปล่า
ค่าเข้าเท่าไหร่นะ
180 บาท วันนี้จะเอาให้คุ้มเลย
เที่ยว คุ้มนี่คุ้มแบบไหนคุ้มข้าง
คุ้มค่า
ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ และนี่คือรายการโอเซไก ใช่แล้วครับโอเซไกเพื่อนๆยังจำกันได้หรือไม่ ห่างหายไปซะนานเลย จริงๆช่องมันก็เกือบร้างมาแล้วนะ แต่พวกเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเว้ย เห็นหลายคนถามมาเยอะเลย เมื่อไหร่พวกพี่จะกลับมาทำพวกพี่หายไปไหนกัน เอ้ยพวกเราไม่ได้หายไปไหนเว้ย แค่หาเวลาตรงกันแค่นี้ก็ยากแล้วเอ้ยจะว่าไปก็คิดถึงนะ คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นที่เรามีความสุขด้วยกัน โดยผมเองแบงค์เป็นผู้ก่อตั้งโอเซไกและพี่นิว น้องปั๊บ น้องปอน น้องคิว และน้องเชอรี่ ทุกคนยังสบายดี เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาผมก็ลองถามว่าเฮ้ยเราจะกลับมาทำรายการกันอีกครั้งหรือเปล่า อยากสร้างเสียงหัวเราะ อยากสร้างความสุขอีกครั้งว่ะ เราคือตำนานที่มีลมหายใจ ไม่ได้อยากให้เป็นตำนานตลอดไปที่มีแค่ชื่อ แต่มันเป็นไปได้ยาก เพราะเวลาไม่ตรงกัน พูดแล้วอยากจะร้องให้เป็นภาษาตุรกีได้เนาะเอาไว้พวกเรามีเวลาว่างที่ตรงกันมากกว่านี้ไว้เรามาสนุกกัน อีกครั้ง นะครับ เราจะเข้าเรื่องกันได้ยังเข้าเรื่องกันดีกว่า จริงๆผมไม่ได้ไปงานคอสมาค่อนข้างนานนะครับ แล้ววันนั้นเป็นวันที่ผมเบื่อด้วย อยากหาอะไรทำอยากหาแรงบันดาลใจ ก็เลยมีรุ่นน้องคนหนึ่งมาชวนผม งานเนี่ยจัดอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ผมก็เลยลองจับ GPS ดู เอ้า มันก็ไม่ได้ไกลนี่หว่า แล้วก็เลยชั่งใจดู เอ๊ะ ไปดีไหม ไปดีเปล่าวะ ไปดีกว่า กูคุยกับใครนะจากนั้นก็ไม่รอช้า ก็รีบขับรถไปเลย พอไปถึงก็เจอน้องครับ เพราะการมาในครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันเลยเว้ย <laughs> แล้วกูมาทำอะไรเนี่ย แล้วงานเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่ามันเป็นธีมงานโซดิมันอ่านว่าไงวะ sodelicious ใครมันเขียนสคริปต์ให้กูเนี่ยฮะ นั่นแหละครับ เลยทำให้ผมกับน้องได้มาเจอกัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วย การมางานคอสในครั้งเนี้ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากเว้ย เพราะห่างหายจากวงการนี้ไปโคตรนาน แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมนั่นคือบรรยากาศ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือเพื่อน เพราะวันนั้นไปแบบไม่ได้นัดใครเลย ไม่รู้จักใครด้วย และที่ผมมาในวันนี้ ผมก็แค่อยากรู้เว้ยว่างานคอสตอนเนี้ยมันจะสนุกแค่ไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปดูบรรยากาศของจริงกันดีกว่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว let's go โคตรเยอะเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับงาน CosNatsu นะคะ
เอ้ย เดี๋ยว ผมลืมแนะนำตัวน้องคนนี้ไปเลย น้องได้บอกชื่อกับผมว่าหมูจุ่มอร่อยจุง ชื่อก็วนเวียนอยู่แต่ของกินนี่แหละ อ่ะ ดูกันต่อ
กว้างมาก เป็นงานธีมอาหารนะคะ ก็จะมีขายเกี่ยวกับพวกอาหารโซนคอสเพลย์ทั้งหลายอ่ะหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน เฮ้ มีวงไอดอลเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวงอะไร แต่ว่าเพลงโคตรมัน
วงนี้แหละที่แต่งตัวอยู่ข้างๆเรา
อ๋อ
อ้าวใช่เหรอ
เรานั่งคุยกันอยู่นี่ข้างๆเรานี่คือวงนี้เหรอ
ใช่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  วงนี้เลย
เดี๋ยวเราจะไปดูราคาของกินภายในงานกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่ง feeling ในการมาเที่ยวงานคอสในครั้งนี้ครับทุกคน เพราะงานนี้มันเน้นเกี่ยวกับอาหารการกิน ของกินเยอะมาก มันก็แปลกดี ตั้งแต่ผมไปงานคอสมา ไม่เคยเห็นงานไหนที่มีจัดอะไรแบบนี้ ดูท่าทางคุณนายเขาจะมีความสุขในการเลือกหาของกิน ถามว่าซื้อไหม ไม่ ตั้งแต่ผมเข้ามาในงานเนี้ยของกินตั้งเพียบเลย และอีกอย่างเป็นธีมของงานเขาด้วย
อุ้ยอันนี้ทีเด็ดไมโลโรงเรียนหวานหวานมากไมโลโรงเรียน
มีคนเลี้ยง
9 ขวดดิ3 ขวด100พอดี
โอ้ย
เออ3 ขวด100คนละขวดพอดี
มีคนเลี้ยงไมโลโรงเรียนเรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
กินในโรงเรียนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
อย่าถามอีกนะมึง
หยุดทีเถิดหน้าคำว่าแกไม่แฟร์เลยน้อง
ลืมแนะนำตัวอีกคน คือพี่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นตากล้องครับ คือเขาเป็นคนนิสัยน่ารักครับ น่ารักมาก ไม่เชื่อดูหน้าดิ <laughs> หน้าโคตรเป็นมิตรเลย ว่าแต่เมื่อกี้กูถามอะไรไป วันนี้ปากผมไวไปหน่อย ขอโทษพี่ชาย
กี่ปีแล้ววะ
ตอนเด็กอ่ะผมได้กินแค่แก้วกระจิ๊ดนึงแต่ผมไปดูคุณครูดิกระติกน้ำแข็งอ่ะ
โอ้โห เออแล้วใส่น้ำแข็งด้วยนะ
ใช่
มัธยมไม่ได้กินละได้กินตอนประถม
ใช่ใช่
เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้นะของกินขายในงานอย่างนี้ไม่มี
อ๋ออันนี้ทีมงาน Delicious
Delicious แปลว่าอะไรคะ
อร่อยจ้า
เออ อร่อยจ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนของคาวนะคะ พิธีกรก็เพิ่งรู้ว่ามีค่ะ มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ต แก้วละ60 บาท แล้วก็มีร้านเล่นแป้ง โดโรยากิค่ะ คือพา survey ค่ะ
เวก่อนว่าเราจะกินอะไร
ใช่พา survey ก่อน
เพื่อความคุ้มค่าของการกินข้าว
งานมีโต๊ะยืนกิน เป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะค็อกเทลนะคะก็จะเป็นประมาณนี้
เอ้ย ดีว่ะ มีโซนที่ยืนกินข้าวด้วย ซื้ออะไรมากินได้ แล้วคุณนายเดินหาของกินทั่วงานแล้วเนี่ยยังไม่ได้อะไรติดมือเลย
มีร้านราเมงด้วยนะคะ import จากญี่ปุ่น <laughs> อันนี้เขาต่อแถวทำอะไรกันอะ
แถวเกต
อ๋อ ออกไว้ก่อนแต่ว่าไม่รู้ ร้านย่างไม่ทัน
ย่างไม่ทัน
ร้านย่างไม่ทัน
ทำไมยังย่างไม่ทัน
เพราะว่าคนเยอะมากเลยย่างไม่ทัน
คนเยอะ
ใช่
อร่อยมาก
เขาจะลองสั่งนะคะ เรามาดูหน้าตาอาหารจริงกันค่ะ
โอเคพอเราซื้อมาแล้วใช่ไหมเราก็ได้ไอ้นี่มาไอ้เนี่ยมันคือที่เรียกนะเวลาซื้อของเสร็จปุ๊บปกติเขาจะให้คิวใช่ป่ะแต่อันเนี้ยคือเป็นคิวดิจิตอลเทคโนโลยีมันก็คือระบบ SMS เนี่ยแหละเขากดเครื่องปุ๊บ เราก็อันนี้ดังถ้าอยากจะไปดูเรื่องนี้ใช่ป่ะให้ไปดูในช่องในอาร์ม <laughs>
ตามไปดูกันได้นะทุกคนรู้เรื่องขึ้นเยอะเลย เพราะว่าปกติไม่รู้ อันนี้ความรู้ใหม่เลยค่ะ อันนี้โซนอะไรอ่ะ นั่นสิ อันนี้โซนอะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เลย พิธีกรมือใหม่หัดพูด อันนี้
แก
โก
5 บาท
โกแก่
แจกฟรีด้วยเหรอไปเอาแจกไม่เอาแจก
ขอแจกฟรีนะคะ
คือในงานมีของกินเพียบก็จริงครับ มีของแจกด้วยถือว่าเริ่มคุ้มค่าแล้วครับ
โกแก่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเด็กคอสจะไม่ค่อยกินข้าวกันครับ จะชอบไปสิงอยู่กับแต่เซเว่นเนี่ย บางคนตั้งแต่เช้ายันงานเลิกไส้แห้งกันเลยทีเดียว เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันคือถั่วเคลือบช็อกโก้
คล้ายๆอัลมอนด์ปะ
ไม่ใช่อัลมอนด์ไม่ใช่อัลมอนด์แต่ว่ามันเป็นโกแก่ถั่วธรรมดาอีกอ่ะเนี่ยมาลอง
รสชาติเป็นไงคะ
เออไม่หวานไม่หวานมาก
ไม่หวานมากอร่อยด้วย
ทุกคนไปหาซื้อกันนะ อร่อยมาก ถ่ายรูปกับโกแก่แล้วทุกคน
ซื้ออะไรมาครับเนี่ย
ไอหัวครับพี่นี่พิธีกรอยู่ตรงโน้น เขาเป็นพิธีกรอยู่ตรงโน้น
พี่กรจะทำอะไรตรงนู้นอ่ะ
และรูปนี้ก็ parody เรื่อง Getter Robot แอหัวทอกไปดูกันได้
เอาละสิครับคุณผู้ชม เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกัน สักครู่ครับ
จำร้านก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ร้านย่างไม่ทัน เดี๋ยวเราไปถามพี่แกดีกว่าว่าไอ้เจ้าเครื่องที่แกถือมาเนี่ยมันสั่นหรือยังวะ
ได้กินหรือยังครับ
ยังเลยเนี่ยคือแบบแม่ง
มันเสียป่ะเคาะดูดิ
หุน เฮ้ยเขายังไม่โทรมาด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวมันโทรได้เดี๋ยวรุ่นเนี้ย
ไม่หมายถึงเขาเอาเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยเผื่อว่าไอเนี่ยไม่ดังถ้าเกิดว่าไม่ดังเขาก็โทรมาประมาณกี่นาทีแล้ววะครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง
ตอนนี้ ร้านชื่อร้านว่าอะไรนะ
ย่างไม่ทันมันอร่อยมาก
อ๋อ
ยังไม่ทันเลย
มันไม่ได้เสียแน่นะ
ไม่ได้เสียเนี่ยมันยังไงนี่กระพริบอยู่เลยเนี่ยเราจะซื้อมาชิมเฉยๆ
ไม่เสีย อ๋อ
เรามาชิมกันเนี่ย3 คนเนี่ย
ก็เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหม
กินกันคนละชิ้นสองชิ้น
สรุปมีทั้งหมด3 ชิ้น
พี่สั่งเมนูอะไรมายังไม่ได้บอกเลยอ่ะ
มันเป็นหมู129 บาท
อาจจะเป็นเหมือนชื่อเอฟหนู หมูจุ่มอร่อยจุ่ม
บอกให้เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนสักที
ชอบชื่อนี้
ไอชื่อแบบนี้คนจำง่ายคือไม่รอแล้วใช่ไหมไม่รอแล้ว ไม่กินแล้วใช่ไหมข้างนอกนี่ออกไป layer เราจะไม่ตุยเหรอเนี่ยคิดว่าออกไปเราจะยังมี
เนี่ย
ชีวิตรอดไหมครับ
ชีวิตอาจจะมีแต่ว่า energy อาจจะไม่มี
เฮ้ยพอออกมาข้างนอกดิดูดิ
แดดไม่แรงมากเนี่ยเห็นป่ะ
ไหนไม่แรงเดี๋ยวอากาศอบอ้าวโอ้
แต่อากาศอบอ้าวมันก็นิดหน่อยแหละ
Welcome to Thailand.
อันนี้ก็ จุดถ่ายรูปเหมือนกันแหละ
อ๋อ ก็คือ
เขากั้นบริเวณเนี่ยไว้เราถ่ายรูปในงานเนี่ยแหละ
อ๋อ
เขาไม่ให้ลักไก่เข้ามาถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ไม่เข้าร่วมงาน
ครับ
เขาเลยถึงได้ไปดักตรงนู้นไง
มันเดินแล้วมันยุบยุบ
สบายใจ เสียค่าเข้างานแล้วมาเดินนอกห้าง อย่าหาทำ โอ๊ย
นี่แหละ
สู้ชีวิต ไปเลยครับไปเลยเชิญ
พอยังกระพริบอยู่
อ๋อโอเคแต่ได้กินไหมเนี่ย
สั่ง9 โมงได้กินอีกทีตอน5 ทุ่ม
นี่ก็มาใกล้เกินแต่เห็นสิวอยู่แล้วเนี่ย เป็นไง
น่าจะประมาณชั่วโมงกว่า
เป็นไงได้กินยัง ยังเหรอ โอ้ยตาย มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้กินแล้ว
จริงๆอ่ะมันถึงคิวเราตั้งนานแล้วมันไม่ดังเพราะว่าคนมันเยอะ
ไอ้ที่มันไม่ดังอ่ะเราออกไปข้างนอกมาไงหรือเปล่าเกี่ยวไหม
คือจริงๆแล้วมันในนี่เรื่องของสัญญาณมันเป็นระบบแบบนี้
อ้าวตัว
อยู่แล้ว
อ๋อเราไม่ผิดใช่ไหม
แต่ไม่ผิด
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยอะไรอ่ะ เจ้าของบัตรอยู่ไหน
มาเอาบัตรกลับบ้านด้วย
อันนี้มันไม่ควรจะออกมาข้างนอกไม่ใช่เหรอครับเจ้าของบัตรนะครับพี่
โอ้ยแล้ว หนูถือโชว์แบบเนี้ยดูเป็นผู้ต้องสงสัยมากเลยอ่ะ
อย่ามีพิรุธ
อย่าทำตัวมีพิรุธ ปาเราไปคืนเจ้าของมัน เป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกสนุกมาก
สนุกแบบไหนครับสนุกขอไหนนะขอหน้าตาแบบสนุกสนุกนะ น่าจะเหนื่อยแล้วล่ะท้อแท้
และนี่ก็คืองาน CosNatsu ครั้งที่ 4 So Delicious เฮ้ย กูพูดถูกนะเว้ย ใช่ปะวะ ไม่รู้ เอาจริงๆ ผมไม่คิดว่าจะได้มาถ่ายคลิปนะเนี่ย ผมรู้สึกดีใจนะที่มีคนจำผมได้ ถึงแม้ผมจะใส่แมส บอกเลยว่าคนที่จำผมได้นี้สุดยอดมากๆเลย มีอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนถามมาเยอะมาก ทำไมพวกเราไม่ทำรายการกันสักที มันยังมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราไม่สามารถมาเจอกันได้สักที มันก็เป็นเรื่องเศร้านะ เพราะแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ภารกิจที่ต้องทำ และอีกหลายสิ่งอีกมากมาย ผมยังรอทุกคนนะครับ สิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้ คือการเดิน survey ซ้อมรอไว้ก่อน แล้วหวังว่าพวกเราจะได้เจอกันในอนาคต ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนว่าเพราะคอสเพลย์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
กบแอบมอง
อ๋อก็แอบมองเหรอ เราจ้องจะเล่นคุณ ใช่ไหมด้านหลังนะ